สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ สำหรับบันทึกการเดินทางในวันนี้นะครับ เราเริ่มเดินทางกันที่แยกบางแดงนะครับ จุดหมายปลายทางของเรานะครับอยู่ที่ ตลาดพลูกันนะครับ วันนี้ วันบันทึกก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เราเปลี่ยนนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนการเดินทางนะครับ จากรถยนต์ตัวนะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับ มาใช้รถประจำทางกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราใช้รถประจำทางนะครับ สาย สิบสอง ครับ นั่งจาก อนุสาวรีย์ชัยนะครับ แต่เราเริ่มบันทึกการเดินทางนะครับ อยู่ที่วังแดงนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเดินทางไปยังตลาดพลูกันนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าเกิดนั่งจากฝั่ง อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ก็นั่งจากฝั่ง ราชวิถีนะครับ โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ฝั่งที่จะเข้าเส้นโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ก็จะวิ่งมาทางเส้นนี้ครับ ก็จะวิ่งผ่านวังแดงตรงนี้นะครับ เราเริ่มบันทึกกันจากที่ แถววังแดงนะครับ ก็จะมีการบันทึกเป็นช่วงๆนะครับ อาจจะมีบางช่วงขาดหายไปบ้างนะครับ เพราะว่าถ่ายอาจจะไม่สะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูว่า เรานั่งรถเมล์กันยังไงนะครับ แล้วก็จะไปตลาดพลูกันนะครับ บางช่วงนะครับ เราจะไม่ได้ใช้รถประจำทางนะครับ เราจะใช้วิธีการเดินกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการตัดถนนนะครับ ล่นระยะทางนะครับ ให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ จากแยกวังแดงนะครับ หรือเพื่อนๆจะนั่งมาจากอนุสาวรีย์ชัยเลยก็ได้ครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ไปยัง แถว ตลาดพลูกันนะครับผม ลืมบอกเวลาในการเดินทางของเรานะครับ เราเดินทางกันเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ เราก็เดินทางมาถึงบริเวณ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณเสาชิงช้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะเดินทางนะครับ ด้วยรถเมล์สาย สิบสอง นะครับ ไปลงแถว ดิโอสยามพลาซ่านะครับ แล้วก็เดินเท้ากันต่อนะครับ เดินเท้าไปยังบริเวณแถว คลองโอ่งอ่างนะครับ แล้วก็ลงไปอีกครับ ไปแถวแถวคลองถมนะครับ แล้วก็ทะลุคลองถมนะครับ ไปออกสี่แยกวัดตึกกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินเท้ากันบริเวณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบริเวณ การเดินทางให้ดูด้วยเท้าด้วยนะครับ ผมอาจจะต้องตัดบางช่วงออกไปนะครับ ขณะนี้นะครับ รถประจำทางนะครับ ก็เดินทางใกล้บริเวณสี่แยกดิโอสยามนั้นแล้วนะครับ รถประจำทางจะเลี้ยวขวาไปนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปตอนลงให้ดูนะครับ ก็พอเราลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราลงมาแล้ว เราก็กำลังจะเดินไปทางด้านที่เป็น ดิโอสยามนะครับ สังเกตนะครับว่า จะมี ลิงตรงนี้ครับเป็นจุดสังเกตนะครับให้เราข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดินลงไปยาวๆเลยครับลงไปจนถึงแถวๆวัดตึกกันเลยครับเดี๋ยวเราพาเดินไปนะครับ ระหว่างทางที่เราเดินมาทางลีโอสยามนะครับก็จะมีร้านยั่วใจนะครับก็เป็นร้านขนมปังนะครับ อ๋อเลาะหยุ่นนะครับอยู่ขวามือนะครับก็เป็นร้านดังเหมือนกันนะครับก็มีคน มารับประทานกันค่อนข้างเยอะเข้าคิวกันเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครผ่านมาเส้นนี้ก็แวะกันกินได้นะครับก็เดี๋ยวเราเดินกันต่อไปครับลีโอสยามก็เดินต่อไปตรงๆนะครับข้ามถนนไปทางฝั่งแบงก์กรุงเทพข้างหน้านะครับก็เดี๋ยว เราเดินต่อกันไปครับ เรายังคงเดินตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับก็เดินไปตามเส้นทางนะครับถนนเจริญกรุงนะครับก็ยังตรงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว ถึงบริเวณที่เราจะเลี้ยวอะไรเดี๋ยวเราจะบอกนะครับข้างหน้านะครับก็จะเป็น แยก เมกะพลาซ่านะครับข้างหน้าเราตรง บริเวณข้างหน้าเราแยกข้างหน้านะครับก็จะเป็นแยกเมกะพลาซ่าสามารถเลี้ยวขวาไปทะลุเมกะพลาซ่าได้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปตามทางครับ ที่บริเวณสี่แยกตรงนี้นะครับเป็นถนนวันเวย์นะครับถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับก็สามารถไปทะลุเมกะพลาซ่ากันได้นะครับก็เดี๋ยวเรายังคงเดินตรงไปนะครับก็เดี๋ยวจะผ่านคลองโอ่งอ่างที่เคยที่ผมเคยบอกว่ามีงานกิจกรรมพาพายเรือคานยักษ์นะครับก็ พอดีผมเห็นป้ายนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ดูว่ามีกิจกรรมตอนกี่โมงอะไรก็ตอนกี่โมงนะครับก็มีป้ายอยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็แวะเข้ามาดูตรง ป้ายที่เขาติดไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นสะพานตรงนี้ไปครับตรงนี้คือคลองโอ่งอ่างนะครับ พอลงจากคลองโอ่งอ่างนะครับเราก็จะเจอร้านข้าวมันไก่ร้านดังอีกหนึ่งร้านนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับก็เป็นร้านข้าวมันไก่ช่องห้านะครับที่บริเวณ ไรเดอร์นะครับมารอกันตรงเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ก็ชิดซ้ายนะครับเดินมาทางด้านจิวเวลรี่นะครับแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จะไปทางด้าน คลองถมกันนะครับเดี๋ยวเราเดินไปให้ถึงสี่แยกข้างหน้าเราเลยนะครับ เมื่อเราเดินถึงบริเวณแคปิตอลพลาซ่าตรงนี้นะครับซ้ายมือของเรานะครับให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทะลุฝั่งโน้นกันนะครับผม ให้เรานะครับเดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงไปอย่างเดียวนะครับให้เดินไปถึงสุดทางเลยนะครับก็จะเจอกับถนนทางเดียวนะครับวิ่งจากซ้ายไปทางขวาครับทางด้านขวาของเรานะครับเมื่อถึง ปากซอยนะครับก็จะเป็น แยกวัดตึกนะครับก็เราจะข้ามถนนนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปขึ้น รถเมล์นะครับสายสี่นะครับบริเวณแถว ใกล้แยกวัดตึกนะครับก็เดี๋ยวจะมีป้ายรถเมล์นะครับ อยู่ทางด้านขวามือเรานะครับก็จะเห็นคนยืนรอกันค่อนข้างที่จะเจอนะครับก็ตรงนี้ก็ ต้องข้ามถนนด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะ รถวิ่งเยอะนะครับแล้วก็ วิ่งค่อนข้างจะไวเหมือนกันครับบริเวณตรงนี้นะครับซ้ายมือของเรานะครับ เอ่อก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้เราข้ามมานะครับก็จะอยู่ขวามือนะครับก็นะครับตรงบริเวณนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับเดี๋ยวเราไปรอสายสีนะครับวิ่งไปทางตลาดพลูกันนะครับผม ก็ขณะนี้นะครับเราถึงตลาดพลูกันแล้วนะครับก็เมื่อตอนที่ขึ้นรถเมล์สายสี่มาครับก็พอดีได้รถ ปรับอากาศนะครับก็มีคนค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยอาจจะไม่สะดวกถ่ายกันนะครับก็พอเรามาถึงตลาดพลูกันนะครับก็จะตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณเวิร์ก ที่เป็น สวนของรถไฟนะครับ สถานีตลาดพลูนะครับเราเลยมาแล้วนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็น รถไฟที่กำลังจะวิ่งเข้าสถานีกันนะครับก็จะเป็นเวิร์กตรงนั้นนะครับก็จะมีร้านอาหารดังหลายๆร้านนะครับตรงเวิร์กนี้นะครับเนี่ยครับก็จะแผนภาพให้ดูนะครับ ก็หลายร้านดูนะครับก็เนี่ยก็มีข้าวหมูแดงจะซื้อชื่อดังนะครับแล้วก็มีร้าน ก๋วยจั๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ขนมหวานนะครับร้านขนมหวานนะครับแล้วก็ร้านน้ำสมุนไพรต่างๆมากมายครับก็จะเราวน ดูของกินของ แถวๆนี้กันก่อนนะครับแล้วก็ ขอจบการเดินทางวันที่ตลาดพลูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับ เรามาถึงตลาดพลูประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไม่ทราบว่าบอกไปแล้วหรือยังนะครับก็บอกซ้ำอีกครั้งนึงนะครับสำหรับถ้าเกิดว่ายังไม่บอกไปนะครับก็โอเคนะครับก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ